แอปเปิลนึ่งปั่นนะคะ นี่อ่ะ ว้าย ลองก่อนนะคะมัมมัม อืม อุ๊ย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่จะมาทำเมนูแอปเปิลนึ่งปั่นนะคะ ให้กับน้องอะตอมนะคะ นี่นะคะเราก็จะใช้แอปเปิลนะคะหนึ่งลูกในการทำครั้งนี้นะคะ อุปกรณ์ครั้งนี้เนี่ยก็จะมีเป็น ตัวแอปเปิลนะคะ แล้วก็เครื่องปั่นนึ่งนะคะในตัวนะคะ มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ลำดับแรกนะคะ เราก็มา ทำให้แอปเปิลของเรานะคะเป็นชิ้นนะคะ เอาเมล็ดออก เอา เปลือกออกนะคะ แล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนึ่งแอปเปิลนะคะ ทำไมไม่ให้เด็กทานแอปเปิลแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเด็กเนี่ย จะย่อยยากนะคะ ถ้านึ่งเนี่ยการย่อยเนี่ยก็จะย่อยง่ายกว่านะคะ นี่ค่ะใส่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะนึ่งนะคะ ให้แอปเปิลนึ่ง ของเราเนี่ยนิ่มก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาปั่นนะคะ นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไง นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ โอเค ด้านล่างนะคะ ก็จะมีน้ำของแอปเปิลนะคะ อันนี้น้ำมันจะเยอะหน่อย เดี๋ยวเราจะเทออกสักครึ่งนึงนะคะ เหลือไว้อีกครึ่งนึง แล้วก็ทำการปั่นค่ะ ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แอปเปิลนึ่งปั่นนะคะ ให้น้องทานนะคะ นี่นะคะ ก็แอปเปิลนึ่งนะคะ ปั่นเนี่ยก็เหมาะสำหรับน้องหกเดือนขึ้นไปได้เลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะคะ ให้น้องอะตอมทานเลยนะคะ ส่วน ในส่วนที่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัก เก็บไว้นะคะ ทำเป็นฟรีซนะคะ เอาไว้เนาะ เก็บไว้ให้น้องอะตอมทานในมื้อต่อไปนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะเอาไปใส่ฟรีซไว้นะคะ นี่เลยลูกนึงก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าน้องอะตอมจะชอบแอปเปิลนึ่งปั่นของเราหรือเปล่านะคะ กินกันเลยค่ะนี่ตื้อตื้อตื้อแอปเปิ้ลปั่นแอปเปิ้ลนึ่งปั่นนะคะ นี่อ่ะ ว้าย ลองก่อนนะคะมัมมัม อืม อุ้ย <laughs> เป็นไงคะ เป็นไงคะรสชาติ
ไงลูก
อืม <laughs> เป็นไง อร่อยไหม อร่อยไหมมันก็จะเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ ใช่ไหมคะเพิ่มวิตามินซี เพิ่มวิตามินซีค่ะอ่ะ
อามอาม
อามอ่ะ
อามอ่ะ
เ
แผล เหมือนวิตามินเหมือนวิตามินซีที่กินเลยไหมอาม
เป็นไง เหมือนไหมอามอ่ะจับได้จับได้ จับอ่ะ
อาม
อืมดูดเลยดูดเลย
โอ้เก่งมาก
เฮ้ยเป็นไงคะ
อ่า
อืม ครั้งแรกของหนูนะคะแอปเปิล ปั่นแอปเปิลนึ่งแล้วก็ปั่นนะคะ ครั้งแรกของหนูเลยค่ะอ่ะอีกคำคำ คำ อืมเป็นไงคะ อืม
อืม
อืมดูตา
อืมเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อืม อ่ะ อืม อืม อืมน้ำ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 โอเค อืมอ่ะ หนูขอตัวไปกินแอปเปิ้ลนึ่งปั่นก่อนนะคะ บ๊ายบายกัน smile smile กันค่ะ smile บ๊ายบาย smile smile smile
ขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องออโต้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ ชวนเพื่อนๆมากดติดตามน้องออโต้เยอะๆนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ